สำหรับคนที่กล้ามาผมว่าผมทำตัวไม่มีสาระแล้วชีวิตมีอีมีอะไรดีมั่งนะไอ้นี่วันนี้ผมมีพามาเลยไอ้นี่ สำหรับคนที่ชื่นชอบชื่นชมผมอันนี้ขอบคุณมากๆครับแต่ว่าไอ้คนที่กล้ามาด่าเปิดเส้นนั้น น้อยมากช่องสามพันคอมเมนต์จะพบสักคนที่ว่ามาเม้นว่าผมไม่มีสาระทำเรื่องมีสาระมั่งตาชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าชีวิตจะได้ มีแก่นสารมีลักมีเลงเดี๋ยวผมไม่เล่พ้นพวงจากเรื่องที่ผมทำเรื่องไม่มีสาระและก็ทำไมเป็นเรื่องผ่อนคลายครับเป็นคลิปผ่อนคลายกับพี่น้องว่าผมมีอะไรหรือยังนี่พี่น้องนับเล่นะนี่จากจากจุดที่ผมยืนนะ จากจุดที่ผมยืนตรงนี้ตึงนับไปเล่เซ่บิงหน้านะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วตึงไอ้ครอบบิงหน้าที่ห้านะ นี่ต่างมดต่างปืนต่างปีหน้าห้าบิงเนี่ยพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ก้องเคย ก้องเคยอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
อุตส่าห์นึกจำอยู่นั่นนึกว่าของโบจ้า
<laughs> ไม่ไม่ใช่ก้องบ่จ้าคือยายเล่แบบมันวิ่งหน้าไม่รู้ก้องเคยแต่หน้ามันช่วยกัน
อุตส่าห์ดีใจแล้วไหมจ้า
อ่าเนอะไม่ไม่อันนี้เอ่อ บรรยากาศมันดีก็เลยป้ามาเลยแต่สำหรับคนที่คอมเมนต์ปนันว่าผมไม่มีสาระเลยเอาเอ่อ เกณฑ์จ้านตรงเนยเอาสาระตรงเนยไปซ่อนลูก คือสิ่งเดียวที่ผมอยากร้อนกับลูกคือ ผมอยากร้อนเรื่องเดียวนี่ บอกลูกเอออย่าทำเต้าเรื่องเปือนเอาเรื่องเองให้รอดแต่ว่าเองที่ผมมีร้อนนะถึงเคยที่เม่นบราเหมือนกันว่าเออไอ้จัดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นคือผมไม่ได้โกรธเลยหรอกเพราะผมรู้ว่าเออทุกคนที่เม่นปนันนะ คือถ้าเป็นคนอื่นไอ้จองอื่นเขาอาจจะด่านะแต่ผมมันไม่ด่าหรอกเพราะผมรู้ว่าถ้าผมด่าลบไปแล้วเนี่ยผมไม่ คือเขาก็ไม่สามารถคิดได้ขยายความได้เพราะว่าเขาน่าจะไม่มีสมองเลยที่เขามาข้ามาเม่นแบบนั้นนะคือน่าจะไม่ได้รับการสั่งสอนจากครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ศึกษามารยาทสังคมอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าสิ่งทั้งหมดก็ทำไปเป็นคอนเทนต์เป็นการแสดงหรือว่าอะไรคือก็แยกไม่ออกคือคนมีสมองเท่านั้นนั้น เราก็ไปด่าก็ก็เปลืองน้ำลายเราใช่ไหมซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะไม่ด่านะไม่ใช่นะ
ค่ะ
เออ <laughs> ไม่ได้เลย เออไม่ได้ก็ใจแต่ว่านี่คือไอ้เล่บรรยากาศว่าที่เวลาบานบานบานผมนะนี่ต้องบอกว่า นานแล้วแหละที่ไม่ได้ ลบมาที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่บ้านกีนากนี่ ตั้งแต่ เล็ก เสียวันแล้วนู้ ที่ไม่ได้มา
นั่นนะ
<laughs> ถึงอีป้ามาให้เลยว่าบรรยากาศพอทำตายอีเบิดมันมันมันบายนี่บ้านผมนี่หลังเดิมอยู่นี่ที่รถจอดนี่ อันนี้คือบ้านหลังเดิมแต่ไล่ไปแล้วแต่ว่านี่อีทำไม่เผื่อเป็นที่เก็บของถึงเนียนหน้าบิงเนียนผมลงตั้งแต่เอียดเอียดเลยคือลงไปหาปลาหาปูมุมหน้าได้ปะเนี่ยจิ้วปูจิ้วได้อยู่ตรงนั้นนะ คือไอ้นี่เสียดายว่ากลองตัวนี้มันไม่กันน้ำถ้าถ้ากันน้ำเนี่ยผมมีป้าลุยไปเลยเลยตึงกะตรงนู้นแต่เด็กกันอ่าหน้าไปทำหน้ากับปีเบาอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอ่าตำกับปีเบาเนี่ยก็ลาดเตือกลาดเลยแต่เด็กกันคือบรรยากาศบ้านๆเนี่ย
นั่นเหรอ นั่นนะคือกลองเหรอคะ
เออเออตีตีเตือกตีเตือกมันมันมันตึงจากโรงน้ำไปยืนตีจากโรงน้ำเลยไอ้นี่ต้อง เอียอธิบายเปลือต้องต้องคุณทำหน้าอะไรต่อเข้าใจคือต้องซาติดไปกันนั้นไม่งั้นอุปกรณ์
จะมาจากที่จักวันดิ
เออเดี๋ยวก่อนซาติดสักวันเอ่อคลิปนี้ก็ไม่มีสาระลาวแล้วแหละก็คือธรรมดาปกติ